สวัสดีค่ะเพื่อนๆแมวริมคลองนะคะ วันนี้มาขอบคุณ FC ของ White Choco Cat นะคะ ที่เมตตาส่งอาหารมาให้เด็กๆกันนะคะ ก็มีอาหารแล้วก็มีนมนะคะ เนาะก็มีแมวเด็กแมวป่วยอยู่นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คนตรวจรับก็คือน้องดาว นับดาวจ๋า นับดาว นับดาวจ๋า ดาวจ๋าลูก ดาวขอบคุณ FC หน่อยดิ ขอบคุณ FC White Choco Cat หน่อยที่คะ น้องดาวขอบคุณนะคะ บอกพี่ๆเขาขอบคุณนะคะ นะ คนนี้นางจะมองไม่เห็นนะคะ แล้วก็มาดูนะคะ คนนี้ พอแม่เอาของออก นางก็กระโดดลงกล่องไปเลย คนนี้คือหมวยเล็ก หมวยจ๋า หมวย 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 หันมามองแม่หน่อย คนนี้น้องจะเป็นขาหลังอ่อนแรงนะคะ น้องก็จะเดินแล้วก็ บางทีก็เดินแล้วล้มไปลากสองขาหลังไปเนาะ เพราะว่านางจะเดินไม่ค่อยคล่องเนาะ โซนนี้อยู่สามตัวนะคะ ก็จะเป็นแมวพิเศษ มีเด็กเกเรอยู่หนึ่งคนนะคะ หนึ่งอัตรา อยู่ข้างบนโน้น ชอบแกล้งคนอื่น โน่นอยู่โน่นค่ะ ตัวนั้นก็เด็กพิเศษนะคะ เอาใจตัวเองเป็นพิเศษเลย เอาแต่ใจนะคะ อยู่บนโน้น บ่นอะไร แกล้งน้องป่ะตะเกียะ อยู่บนนี้ค่ะ อยู่นี่หนึ่งอัตรา แมวพิเศษ แกชอบแกล้งคนนะคะ นิสัยไม่ดี อ๋อ ชอบแกล้งน้องนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับอาหารนะ ก็ฝากติดตามเด็กริมคลองด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ดูความน่ารักของเด็กๆ จ๊ะเอ นี่คือหน้าโฉมหน้าของหมวยเล็ก จ๊ะเอ นะคะ ก็ฝากแค่นี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แมวริมคลองด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ